แจกสูตรคะน้าหมูกรอบฮ่องกงทำง่ายๆที่บ้านทำยังไงไปดูกันเริ่มทำกันนะครับคะน้าหมูกรอบฮ่องกงมาฟิล์มกระทะก่อนนะครับกระทะร้อนน้ำมันเย็นเหมือนเดิมผัดง่ายๆเร็วๆอันนี้น้ำมันหมูนะครับ ลงนิดนึงจำไว้นะครับผัดอะไรก็แล้วแต่ใช้น้ำมันหมูนะครับอร่อยกว่าหอมกว่าแน่นอนนะครับเชื่อผมลงคะน้าเลย ผัดไฟแรงได้เลยนะครับ ให้ผักสลดก่อนนะครับสุกประมาณ 80% นะครับ ให้ผักกลิ่นหอมกระทะนิดนึงนะครับโดนน้ำมันนิดนึงสะดุ้งน้ำมันนิดนึงแล้วก็ค่อยลงซอสนะครับ ซอสที่ผมปรุงไว้นะครับมีซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยนะครับแล้วก็ซอสฝาเขียวอย่างละครึ่งช้อนชานะครับน้ำตาล1/4ช้อนชานะครับโดยประมาณนี้นะครับแล้วก็ลงหมูกรอบนะครับตามใจอยากนะครับแล้วก็เปิดไฟแรงคั่วแป๊บเดียวเลยครับ ให้เข้ารสกัน นี่เลยครับพอจบแล้วก็ขึ้นเสิร์ฟได้เลยนะครับ ได้นะครับคะน้าหมูกรอบฮ่องกงทำง่ายๆที่บ้านนะครับไปลองทำกันดูนะครับ ร้านหมูแดง SML นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเอกชัย 65 ติดบิ๊กซีบางบอนนะครับหรือสาขาใหม่ SML Mini ซอยรามคำแหง 26/1 ในร้าน Sweet Me Bakery นะครับมีทั้งนั่งกินที่ร้านแล้วก็ Delivery ทั้ง 2 สาขาเลยนะมาแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับผม